อันนี้ป้าอันนี้เอา
เอาว่าละ
อุ้ยอุ้ยมาสอง
มาให้ นี่ซองนะคะงานแต่ง
เรียนเชิญค่ะ
อันเลียนเส้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ก็บอก
เดี๋ยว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 
ยรับรับไม่ได้ครับ ผมไม่มีมือมือไม่ว่าง
เลียนเส้นก็บอกเขาแน่วันที่เท่าไหร่น่ะ
อะเดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อยขอภาพนิ่งหน่อย
บอกวันที่แน่มันเขินเดี๋ยวบอกแจกการก็ได้
แจ้งแจ้งแจ้ง
แจกแจกการงานแต่งกันวันหนา
วัน
อ่าแจ้ง
มันสี่
วันที่วันที่ยี่สิบมีนาค่ะ
แจ้งเทื่อ F เทื่อ FC อยากมาเนาะ เอาวันที่ยี่สิบมีนานี่ตำกับบุญ
จัดแค่
ไม่เลื่อนเลื่อนแล้ว
พระป่า
เลื่อนแล้วเนาะ
อุ้ยเจ้าก็ได้
เลื่อนเพื่อแอดแอนโดยเฉพาะนะครับ
อีอันนี้ค่ะ
ก็ยังเว่าหยอกยาสิอยามมื้อเช้านี่เอาก่อนว่า <laughs> เดี๋ยวจะไปถามลุงก่อนนะ
นี่นะครับ
วางกล้องนุวางกล้องเธอต้องเอาไป
มานุใส่ห้าพันนะครับ
โอ้ยบ่ได้หมอลำซิ่งจ้างก็บ่ฮอด200จักสิฮอดบ่บุนี่
เอาเข้ากับเป็นสิ่งเองเหรอเนาะ
โอ้ยบ่ได้ดอกบ่เจ้าภาพคัดใจแขกแล้ว
นี่เจะภาพกวาดบ้านอยู่
นักร้องก็ลุงพลนี่เด้ลุงพลลุงพล
พี่ต้นอ้อ
ถามเราดูนี่แล้วซื้อซ่องแล้วซื้อว่าหยังเนี่ยเอาเถียงมือน่ะ
MU9 แล้ว
บ่แม่นมือน่ะคือว่าหมู่นาย
หมูไน Channel
<laughs> หมู่นายอยู่นาย
พี่เมย์
เขาเห็นว่าหมูหมูนายชาแนลนั่นว่ะ
พี่เมย์พี่เมย์ก็พูดเด้อ
แจกเสือได้มื้อเช้าแจกเสือลุงเนี่ย
แจกเสื้อพร้อม
ซื้อแล้วซื้อว่า MU ว่าแม่นหมู่
นั่นเขา
เออ คุณนุ
ได้กินปะ
ตัวพัก
โอ้ครับผมก็ใส่นี่กันมื้อเช้า
พูนของเฮานั่นอยู่พุ่น
เนี่ย อืม
อันนี้ของเพิ่น
บ่
อืม
อันนั้นตอนยาสิโอ้ยข้อยมักแซ่บกว่า
แซ่บแซ่บ
ค่ะ
แต่ว่าข้อยบ่ได้มักใส่น้ำตาลเด้อข้อยมัก
นี่นะครับก็ยินดีกับน้องแอนนะครับ
มักใส่เกลือลวกยอดผักหยังก็
พักบวก
ผักบักบวบบ่แจ่วหัวโปก
อืม
เริ่มเก้าโมงบอกแอน
แล้วใช่ค่ะผูกแขนเก้าโมงแต่ว่า
ใส่ต้นประเดก
ขันหมากน่าจะแปดโมง
อืม
ผูกแขนเก้าโมงขันหมากแปดโมง
เก้าโมงครึ่งจบพิธี
แล้วก็ทุกคนร่วมเข้าหอ
ร่วมเข้าหอ
ไม่ไม่กินเหลียงเลย
อืม
ทุกคนร่วมเข้าหอ
เออ
เข้าด้วยกัน
เข้าด้วยกัน
โอ้ยเจ้าก็เว่าไปเนาะ
นั่งอบอุ่น
ต้องพูด
เออก็ไปนั่งอยู่แถวข้างๆห้องอะมันเต็มห้อง
ไปนั่งไล่สดแถวนั้นวะ
เออ นั่งไล่สด
จอบฟัง
อืมจอบฟังไว้นั่งในห้องไม่ได้
เป็นสักขีพยานเนาะ
เออ เป็นสักขีพยเป็นสักขีพยานยันสว่าง
มันมันไม่มีแอร์นะป้ามันร้อนนะ
ว่าเป็นหยังเขานั่งในบทนั่นล่ะ
ฮ้อนก็สิทนเอาเนาะ
เขาเขาเราว่างานแต่งแอดแอนที่ยี่สิบ
แต่ไปแต่งก็ยังให้ไปเป็นสักขีพยานเนาะอันอื่นก็ต้องไปเป็นพร้อม
ยังวายอยู่
โอ้ข้างในสวยเนี่ย
เน้นโทนสีเขียวขาวเขาแต่งชุดไปงานเขาน่ะสีเขียวกับสีขาว
ข้อยมีแต่สีดำมาสุดข้อย
ทั้งสร้างไว้โอ้ยแอนเอ้ย
นุ
หยุดนะ
ไม่มีชุดไม่มีเสื้อสีเขียวเลยเด้อ
นี่
บ่มีบ่ได้ได้น้ำเพิ่น
มาทีหลัง
มานำหลัง
อันเวิร์ด
โอ้ย
มีแต่สีดำเอาสีดำมาล่ะ
น่าสงสาร
มาดูไอ้
เดี๋ยวแอนยังเดี๋ยวแอนไปซื้อให้
อ๋อ เดี๋ยวให้ยืมเสื้อทีพีสกินน่ะ
โอเค
เอา
รูป
อ๋อ
ให้ยืมไม่การให้ยืมเลยมา
หัวใจอ่ะ
ดูข้างหน้าเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ
อ่านออกไว้ป่ะ
Wedding
Sunday
Invitation
ยี่สิบมัสนี่ปีหยังนั่น
มี
มาก็จะปีตัวสร้างมา
ไม่ภาษาอังกฤษเขาอ่านว่าจั่งใดน่ะ
March March
มัสเออรู้จักอยู่เดือนมีนา
มีนาอืม
ปีมันน่ะเขาว่าจั่งใดภาษาอังกฤษน่ะ
Twenty two
มันคือถุงอะไรวะ
Two thousand
อิหยังหลักพันใด
อ่า
เอาเพื่อวันนั้นเลยซัน two thousand twenty two
หลักร้อยก็ hundred
Two thousand
หลักร้อยก็ hundred หลักพันอิหยัง
Thousand
ถ้าเราอ่านเลย two thousand อะ zero hundred บ่
ก็ได้จะรักมวยกันนะวันทุกที่
เอาละอ่านเท่านั้นบ่
ไม่ก็หลักพันไง
เอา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 อ่านมึงดูสิเอา
สองพันเท่าใดสองพัน
ยี่สิบสอง
สองพันยี่สิบสอง
สองพันยี่สิบสอง
เออ เอาอ่านมา
เอ้า ก็ทู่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 แล้วไม่ ไปยากยัง
Two zero ป่ะ Two zero two two ป่ะ
ทูซิโร่ทูทูแล้วพี่คุณยังยาก
นั่นแหละ
อันนี้ตาม
แท้
อ๋อ
ตามตรงนะตรงตรง
มันก็สองศูสองศูนย์สองสองเนาะมันมัน
เออ
อ่าอ่านมา
มันเป็นสองพันยี่สิบสองเนาะ
อ่าอ่านมึงดูสิเอา
บ่บ่รู้จักก็ซั้นสิถามซั้นบ่เขาเจ้าอ่านว่าหยัง
two thousand twenty two
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ นั่นแหละถูกต้อง
แต่ละน้ำ
เออ
เจ้าก็ตอบแรกๆแล้วก็แล้ว
ค่อยค่อย
two zero two two คือออกง่ายสามตัวเลยตรงตรง
ค่อยบอกเลย
ทางนอกแจกเบิดแล้วบ่ทางนอกน่ะ
ยัง
เดี๋ยวข้อยสิไปฮ้องให้กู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 ้
เข้ามาเมื่อกี้เขาเห็นซองเขียวแต่เขาย่างออกไปเลย
เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เพิ่นเฮ็ดเวียก
แต่มันบ่เอาได้
นี่นะครับ
ไอ้ซ่องเขียวเขายางออกเลยว่ะทำไมเฮ้ย
อัน นั่งหาชุด
นะ
กำลัง F เหรอ F เหรอ
มันไปนั่งเฮ็ดงานเนี่ยนะนั่งหาชุดงานแต่ง
ชุดลาตชุดลาตรีอะ
เฮ้ย
โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมครับ คลิปแรกของมึง
เอาคนสวยไงป้า
เอาลงไว้แล้ว
ฮะคลิปแรกเลยนะ
แม่น
ป้าขึ้นหอดอยู่จ้ะ
เจ้าได้อะไรเก้านาทีละ
บ่อะทางงานก็ทุกคน
เอา
วันนี้กิน วันนี้กินลวกบวบเรียบร้อยนะคะ พร้อมซองงานแต่ง คือเป็นเทรนเข้าสีมาก
สีเขียว
สีเขียว
สีเขียวกับลวกบวบ สีเดียวกันเลยค่ะเนี่ยยอดยอดลวกบวบกับสีซอง
อืม
สีเดียวกันเลย สีเขียว
เอามาจั่งใดข้อยสิให้ไปจั่งซั้นละซอง
แม่นบอก
มีกระดาษอันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะทุกคน at tp skin official ค่ะ เบอร์โทร 0 9 2 7 9 4 7 5 2 6 0 9 8 5 6 5 5 2 6 6 0 6 3 2 4 2 5 6 4 4ค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ทีพีสกินค่ะ
เขามีได้เปิดอันแอร์ด้วยเนาะ
บ๊ายบายค่ะ
อิหยังอันนี้
จ้าก็บ่หู
เอาอีกสองนาทีขออีกสองนาที
คืออะไร
ไม่รู้
คืออะไรย่า
คือระยะ
เอาซ้อนมาเทาๆดูหน่อย
เอาซ้อนมาทาเบิ่งดู
แกงอะไรสักอย่างอะ
ใหญ่ไม่แตกได้ป่ะ
แตกแล้ว
ป้าซื้อไม้ไหมบ่
ไม่น้ำพริกหรือเปล่า
ซื้อไม้ไหมบ่
เบอร์ป่านั่นให้ไห้นะป้ายังหรอ
บ่อะมันมันเป็น
ไม่คืออันหน่อยดีเลยวะ
อาหารคนไทย อาหาร
ของไต้
อาหารไต่
ของไทย
ไต้ป่าบ่
แล้วโอ้แล้วเราเป็นคนไต่
แกงเลียงหรือเปล่า
อะถ้าถ้านี่ก็ซิมเบิง
ซิมเบิง
จะโลเลย
ลืมซื้อแม่นซ้ำ
อืม อะไรเนาะ
เครื่องน่าจะจัดอะเพราะว่ามันข้นเข้มข้น
เป็นอะไรมัน
เอาตรงๆปะ
จ้าอ่าก็
สตอปไปก่อน
อืมเอาแซ่บแล้วต่อไปยังไง
แซ่บนะ
แซ่บ
เผ็ดอยู่
มันเผ็ดจะแซ่บ
มันเผ็ดแต่ว่าเขาจะแกงใส่อันนั้นนะกัปตันก็ไม่รู้
สรุปแล้วมันคืออะไรครับ พูดพูดอะไรมาให้
หนักเขา
แปลว่าอะไร
ไอ้คล้ายแกงเขียวหวานบ่
มันเป็นแกงของทางใต้อะ
อืม เขาจะใส่อัน
ไตปลาเนี่ย
จักแล้ว
แต่ว่านี่เป็นหมูสับนะ
บ่นี่นะครับ กลับมาจากบ้านน้องนิวนะครับมาเจอข่าวดีนะครับ
อืม
อ่าเห็นไหมเจอไหม
เดี๋ยวซองก่อนบ่
เจอสสบหน้ากันเลย
บ่เห็น
ตบหน้าไม่ใช่สบตานะ
เพราะว่าเขาถามหา
จะก็ว่าว่าโอ้ย
จา จาเขาเขาถามหา
อืมจริงเหรอ
อืม เขาบอกว่าไอ้นุมีไปร้านคอยเลยเพิ่นว่า
อ๋อ ที่แรกนึกว่าย่าแซวเล่น
ไม่จริง
พอไปถึงน้องเขาออกมาเลยเนี่ย
เออ นั่นแหละเขาว่าไอ้นุนั่นไม่เหลียวบังเฮือนคอยเลยเพิ่นว่า คือบ่ฮู้จักกัน อืม
อืม
ก็เลยให้นุไป
หน้าแดงว่าท่านเศร้าอยู่เนอะ
อ่ะเพราะว่าวันนั้นน่ะนุอันอันน้องนิวน่ะมาอยู่กับย่าทั้งวัน อยู่งาน
น่าเห็นว่าเพิ่นมาเล่น
โอ้ยจะเป็นเพิ่นบรรยายเนาะ
เพิ่นมาเล่นบ้านย่า
เออ ก็บอกให้เออ ก็บอกให้เขาไปเห็นกันนั่นแหละ
โอ้ย
เดี๋ยวรอดูหน้าปก ผมกำลังทำหน้าปก
อืม
แบบ
คักเลย
ยืนใกล้กันนะ
เดี๋ยวปิดปิดเทอมให้น้องเขาก็จะมาถ่ายคลิปอยู่กับย่าเขาบอกว่า
เอามีซ้ำนี่ติ
เอาสองศูนย์เอาซื้อเลขอีก
นะ
เอาเอาสองศูนย์
เบิด
ยัง
สองศูนย์
เบิดหลายแล้วเบิดหลายแล้ว
สองศูนย์
ใส่เลย
เอาก็เมื่อนั้น
ซื้อง่าย ซื้อง่าย